a แปลว่า้ำ5กูเนซิคัวซินซิมเปี่ยนจ้าหลวจ้าหลวงจ่าหลจ่าหลวน่พอดี<ม>ป้าอีกแล้วเนาะจ้าล่ะป้ามาด่วยป้าพี่น้องกินปข้าวแรกครับรุกลบักน,นีส้ดนะวารอนัด มามากสกินหทำหนแม่มาสียบว่เดียวเดียวคลายรนีสบายดีพี่เชี่ยวห่วยเมือนี่มาทัวหลังบ้านเจอกับแซบตุยเ<ซ>มือนนี<อ>่เมนูพิเใหม่ สลองขึ้นไปมือนี่มืมมอน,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 นี่เสีองจานเมนูปิ้งเป็ดพี่น้องได้ปี๊ปสองตัวปิ้งเปลี่ยนรายการนะเนี่ยก็เสี่ยงกินป่อยปลาได้ปลาดินปลาดินมาหาตัวแล้วมกใส่ปลาแล้วเราเราที่ตับสมเนือ้อแล้วสแกงหัวปลาใส่ก็ใส่ตู้ เราไม่สบหวัวปลาปีกเก็บทุนกระตาเป็นตอนเอาล้อชนล้อติดตามโอ้ห,หัวปลาอะไรไปเนี่ยแสบตุ้ยใส่แว่นตาบอหัวป่าแาว,าว่นตาม่เอเตนใส้โใส่แว่นตาใส่ยใส่แว่นตาใม่ได้เลยแว่นตาใม่บโซเมียบอกเนตาใม่มันอ มันอีขาวป่าหมดเลยโตเป็นป่าเลยโตตัวใหญ่ตัวนี้เนาะตัวเใหญ่ใหญ่ตัวนี้นะป่าป่าเลยป่าใกล้ๆลาป่าเซ็ตเซมุกใส่ป่าสูตรเล่าๆอันนี้แซ็ตมาซบใหญ่มาเลยนี่ แซออแ่บให่มาฮอออะไรน่เจมูมเบ้งก็ต้อเบิ้งกันที่ซอยป่าเนี่ยนะอ้ซอยเปไ็นตกินนะมันคือน้อยแท้ตอน้ำใยไม่ได้พราป้าอ,ออใวะ่แปยเออมีหนเข้าน่หนุ่น้ยนะง <c oughs> มะีบไเรื่องนม้ยหน่งอาไเรื่องเะ,งะไรคาไปน้อง ร้อที่ตามโซนยาวได้ไหมน,นี่เรื่องรับรองเสบมามานี่สิิมเฮ็ดมกใส่ป่าสิมบุกส่ป่าสูตร้านบ้านมือผลมือทองป่าใส่ผักซีสุดยอดพี่น้องมีกับมีเครื่องกับต่ำหัวสิงคข แล้วก็ข่าหมกเพชรขาดโบไราขาดโบไรก็คือหักหมกบัวเดี๋ยวบัวเข้าไปมาบ้านี้อันนี้ก็ชิซายเลยได้นี่มาใกล้ใกล้โอ้หอมจริงจัเนาะ หอมๆมาแล้วน้ำเยอะๆนั่นน่ะเออหน้าตาเงี้ยนี่รอกข่อยมันแห้งๆละที่อยู่ป่านนี้หามันหอมหามันนั่นน่ะเหลือจังน่อยค่อยเอาใส่ปลาใส่มาบ่านนี้โอ้หอมเป็นตะกินขนาดหลังจากเหลือแล้วกัน ใส่ปาลาลงเลยใส่ปาลาจจลาางเลยพี่น้องหอมเนาะหอมไปกินเนาะมาดิว่าปรุงเป็นนัวเนยเนยขอบฟ้าละเกลือเกลือนิดนึงนิดนึง อ๋อปลาเนน้ำป่าพพ่ารอ๋ออ๋อขาดพอได้แน่นอขาดพอได้อันนี้ของแท้แน่นอนต้องระแ็นแฟนพันแท้พันแท้แฟนพันแท้เออเอเคเริเริ่ริายไปลดไปกีคนหนนึงไหนล้วไหนล โอ้หอมประเดกขึ้นมาแล้วหอมประเดกขึ้นมาแล้วพี่น้องามบันนี้มาคนนั่งใส่เลยใส่บันมาบ้นนี้ผักหอมใส่เลยนี่ใส่เดียวเลยเออแล้วก็จบรถ มีบักซิวหอมบัวปลั๊กซีปลั๊กซีปูปให้ใส่แล้วก็ขาดโบไรเนี่อยนะบักขี้หูดโอ้โหอันนี้ปลาเขาแบบบีบมนาวแล้วก็ใส่ขคาเคียนปลาเสียดก้อยเซมันต้ก่อนพี่น้องกับบัซม ก้างป่าก็มาแซมกน้ำมีเสียวมันคอยมันตคอยโบเข่าขาเข่ามันเมือกออกเต็มเลหมดน้ำหนาวน้ำหนาวทั้งน้ำเขาเมือกน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำเข่ามวงน้ำม่วงแส่คูออกซีต้มเห็นไหมมันเป็นเปียงเป็นเมือกเไงสีต้มหัวป่าใส่นมไม่สดมาเอาเบิ้งมกป่ามกหม้อพี่น้องเออมกหม้อนี่เลยพูดอะ หอมแน่นอ <se> <se> ่ะหอมบอกหอมเนาะใส่แม่นี่โอ้จักไหนของอะไรระบายใส่เลยใส่ตัวมาใส่ที่ใส่เลยใส่เอาตัวใส่เลยเออคน้มๆมันหน่อยนึงเหงาแล้วหยุดคิดนอกเนาะเออได้โอเคได้แล้วมีเละเขาหอมลงนิดหน่เออมันพอได้แล้วแต่โอ้หอมเต็มแม่นี่ฮะค่ไหนเหรเป็ดทาบี โอ้เป็นแต่แซ่บเซ่ซ่เอาตํานมาะมหลังจากผ่านไป15นาทีพี่น้องมกใส่ป่ามกหม้ออู้เป็นแตแซ่บบ่ทุกคนมานีสิมาิเบิ่งว่ารสซากมันสิได้บ่ Cô bám lầm Kim kim nữa nua lốt ngon Sốt ngon Để tí kìm bò Bò xẹp Má Check it out Phi Húa Bếp Bì xe dựng lâu บุรีเลย,ดยเด็ดพี่โอโอเลยด้วยเจ้าปิ้งเบียดพาบีโอ้ผุดีเลยนะชิมต้มหัวปลาใส่น้ำมันส้มปรุงก่อนเ่าเดี๋ยวเราไปเอาลงปลาแล้วก็ไม่ต้องตุ๋นเออได้ได้ได้ปรุงแบงบว่าต้มน้ำสีต้มแกงน้ำมันส้ม ใส in oh, ่ห oh, ัวปลาโอ้แซบใหญ่ดิยนกระบวไอ้บ้าใ่บ้านมาโ้โหกรบจิโร่ขาตี๊เปดบีมาลองซีมซีูเป็จงมือยีด้้าดูลยโอ้โคตรฮอนเลยเป็นแซบเลยระกมเ ปิงเป็ดปิงเป็ดทาบีแซ่บรสกลบกลมควยออ๋อคักาานาวคุณจัด ว่าแกไม่เสียวซบตับเปอนโรคเลยนี่เด้อโอ้หอมเลยอะไรเอาชิ้นนเป็นตัวแซ,ซ่บเด้เอาซบมาชิมซืมาเออมาตับมังคุดม,มีรึเปลองยังไม่ดูยังไม,ม่ได้ชิมแซ่บอยู่เป็นแต่หอมหอม อ,อ,อืมพอแล้วบอกพอมแล้วเอารถนี่เป็นโอ้สุดเนาะได้แล้วเนาะอืมแก่โอ้ขักขักข้วมาเด้อกิจตามุฮง,งสูตรบ้านบ้านแจม้มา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 พี่น้องมา

มา,าไปนี่สิบเปั้นน้ำก้อยมาเอามือรถทงน้อยพวดนี่ถ่งมาน้อยพวดต้องเอามือมันไปรถเอย,อยแซบปะมาใกล้ๆขั้นเลยนะอยากแซบบงน,นาวเราขัดรถ

เอาแป้งหน่อยไปเชี่ยวไปสิกินเอาออกเออปลาหมูปลาดุ๋ยครับเปลีนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้อันนี้น้ำมันน่ะเียว่าปั้นออกจากป่าอันนี้ซุปกินหรอใส่น้ำไม่สมหมกใส่ป่า อะไนซีซ no, ีอะไนะซีก้อยซีป ah, ่าคดก้อยขดก้อยก้อยปลา่ยาใส่ตะปะเด็กเอาลองซีมดูมาเป็นยังไงมามูกชกมักโซบะ เอาเสียบ <มา S 1> เสีบเลยโ่หนะไม่รู้เน้อปล,ลา,าลแล้เามาเอา้วโลังมกมังกมีของจิ้ไก่ของเพชรและเจาหอมบัวใส่ที่หลักรับรองเสียบแปลว่าน้ำกาวน้ำกาวน้ำสิบว้าน้ำสิบเหมือนน้นนำกาว<ำ> เอาอีกบาทนึ่งต่อซูแซนซิมด้อเส้นนักขึ้เปลี่ยนจ้าพรขวใหน่อบ่อขวดนี่ยขวใไม้เนี่ยหอมเอาพริกไม่เผ็ดบ่เออมาเป็นลาใส่เป็นกิ้อะไรโอเคเฮ้บ่กรองซีออ้ก่อนกระป๋าก่นกระป๋อกระป๋อง เดี๋ยวคุณนายทีน่ากินไม่ได้เดี๋ยวคุณหนูกินไม่ได้จะเอาลองซีมันดูไหมเชียวได้หรือเปล่าพ่อประจันแล้วพ่อหน้าหาวแล้วหนีตื่นเป็ลือยๆเป็นด้อยแซ่บเราแซ่บเราป่ะเบลจเดเนลคัว ได้แล <Bilder S 2> ่าได้แล้าได้หอล่วจาาจางอันนี้อตรงจางอันนี้นะจิ้มฝ่นจ้างอันนี้พอดีป้าอีกแล้วเนาะจะแลวป้าหมดไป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 เป็นช็เล่าเปนแล้วเลยอาหารพบเสิบเสิร์ฟไปยังไง ลองซีลได้เสียวได้ดิวอร์ช่างกันแอ๋อให้ตุ้ยเสียวตุ้ยเสียวซีนึงไปฟาซิมดูมาผีปลาเขาคำหนึ่งแกงหัวปลาเออก้อยปลาเอามาดอกเดียวนึ่งเอลองดูตรงพี่ว่ะรสชาติเป็นยังไงเนี่เอามาใหญ่ๆอันอันนี้แจวได้เลยเด้อแจวเด้นเด้อข้าวแบบรสจัดนะเป็นไมครับคล่อม พักเจลเจลได้เดยยาด้เจวลก็อันเจวน้ง huh. คือฮอุดมเลยเจลน้ huh. yeah, cool. yeah. Uh ่เ huh. ต uh ้าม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 าแล้วเดี๋วตัวสาวเอาเอาเช่กูบอกไปหุ้นเอาอ่ะมาเอาไปหุ้นอีกิโลอุ้ยเกือบพวกโอ้โนี่ดิมีอันนี้มีอันนึงแล้วเดิในโอ๊เจ้าคนดีคนละอันฝั่งนี้เออมีแล้วมีแล้วเจ็บคอประสีโอกซิบซิบแก่หอมห่อมพักอีตูวเลยแก่หนึงตุ้ย มามามาชิลลอกนด้กินข้าวเด้อยิข้าแรงโอ้แซ่บหอมสูตแจงรูเลองสิบแกงดูขกานสูตบ้านๆเด้บ้านเออสูตบนานบ้านหอมมีตูอืเป็นยังไงเลยครับโอ้สูดยอดนะอืออ่ะสูดยอดอ่ะ มาเด้อด้กินข่าวเด้อกินข้าวเด้ออันนี้อยู่แล้วมันผมกินลาบกินอยกินอกิลาบกินอช่วมาช่ลาบนเด้อรักโอ้มามาซีบมางบนี้น่อมาเอามือลเนาะอน้นี่ยักลูกดูดิเอาแบบว่าลูกทุ่งมานี่นะอร่อยเนาะมา ปลาพี่น้องกินข้าวแรงชอบบกสบายผูดีเนาะพอดีเนัะพูดีปั๊บคมบุกคมลายไปว่บ่ตัวเนี้บ้างกิน มา,มาลองกล้วยวันนี้ก้อยป่าใี่นหมลองรสกลม,มกล่อมดีสืดนะแจงน้อยสม้มใส่พักนังตู ความเียว้าวสื่นใจอันนี้ครับเป็นอะไรกูอะบอนคัยลองมือลองวอาเมียเนี่ลองเกานี่เลย

แกงเต็มหม้อึใจตึใจบ่เชียวโอ้รับรับเยอครับเป็นเอาไปกินดนไกินดนเลกินตะกินตะปิ้ตะไครกินตะซีนนอเยอยไเสียแซบบ่ไม่เชียวไม่เียวแซบไหล กลับมาเคลื่อนแม่อ้ได้บรรยากาศเนาะลมวนๆฟังเพลงแบบเล่ากินอาหารเล่าแคมป์ทะเลแคมทะเลเออมาบอยนภาคบีชแม่เราท่านเดียวบอยนพากบีชเขหันภาพนะครับอันนั้นหันกุ้ยเทียอกต่อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเรา เค็ีขอจบเิงตรงนี้ให้มักกดลกดแชทกดซับสไคร์ลาวีแฟมิลี่มือนี้ขอกินท่ากันเยอกันคลิปหน้าบายบายบอกสเร็ปเิ็น